อ้าวกอไก่ถึงแล้วลูกเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาสวัสดีค่ะซานตาคลอสครูนกเล็กนะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมเยือนเด็กๆที่ต่างจังหวัดนะคะนี่ คลาสสิกมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถอีโก่งกัน เดี๋ยวซานตาคลอสจะไปขึ้นรถอีโก่ง
เออนั่ง
เมมาดิ
ขยับดินี่นั่นนี่ที่หยับดิเนี่ย
หางยาวจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาวปรบมือไม่ถึง ด้วย เย้ โบกมือบ๊ายบาย
แต่น้องไม่เห็นน้องถูกใจเลยอ่ะน้องถูกใจเลย
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ให้บรรดาพวงท่านรื่นรมเด็กๆร้องไม่ได้อีก เลิกรำนี้เปรมปรีชื่นชม
ลงมา
ต่างสุขสมนิยมยินดี
ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี
โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทย
ล้วนมีโชคชัย
น้องถูกใจพ่อไปแล้วนะ
ใจ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
เย้ อาจจะร้องเนื้อไม่ถูก ไม่ได้เตรียมตัว อ้าวก็ไปถึงแล้วลูกเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนพึ่งพัง
คอละครังข้างฟ้า
เออ
งองูใจกล้าจอจานใช้ดี ชอชิงมีลังชอช้างมี ชอโซ่รา
หญิงโสภาราชดาสวนพันธนุภกตาโต เออ นั่น เพลงมา
สอง สองสอง
สี่
สองสามหก สองสี
แปด
สองห้าสิบสองหกสิบสองสอง
สอง
เจ็ดสองแปดสิบหก
สองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองเจ็ดเป็นยี่สิบสองสองสองยี่สิบ
อ้าวสาม
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสิบสองสามห้าห้าสามหกแปดสามเจ็ดห้าห้าสองสิบห้าสามห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่ห้าห้าหกสามห้าเจ็ดสามห้าห้าแปด ห้าเก้าสี่ห้าห้าหกห้าหกห้า หกหนึ่งหก
เออ
สองสองหกสามแปดหกสี่ยี่สี่หกห้าสามสิบหกหกสามหกหกเจ็ดสี่สองหกแปด
โอเคค่ะ วันนี้ซานตาคลอสครูนกเล็กกับเด็กๆก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายนะบ๊ายบาย